สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Suzuki Carry ใหม่นะคะ มาใส่กระบะ Liner ค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ที่เปิดได้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอันนี้น็อตที่ต้องเจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็มียางกัน กระแทกให้นะคะ ตัวนี้เป็น liner ที่สามารถเปิดฝาได้ครบหมดเลยนะคะ นี้เป็นของยี่ห้อ Aeroclass ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีการฝัง ฝังลักษณะแบบนี้ให้ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มากับตัวถังให้เลยนะคะ มากับ liner ให้เลย ใส่ให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมียางกันกระแทกให้เหมือนกันนะคะ ทั้งทั้งสามด้าน สนใจสินค้ากระบะ Liner Suzuki Carry สามารถสอบถามได้ที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ฝากเบอร์ติดต่อไปด้วยค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาโพสต์ ถ่ายให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ